แต่ช่วงนี้ไม่ขำเหมือนที่หน้าตาเราจะขำแบบนั้น
เอออินไม่เคยขำอยู่แล้วนะแต่อิน
หน้าตาดีนะครับ
ไม่ได้ขายขำนะ
แต่ว่าช่วงนี้เรามีพิธีกรสุดแซ่บที่จะมาร่วมกับเราอีกหนึ่งคนชื่อพี่แนท
ครับ ใช
พี่แนท่เป็นใครมาจากไหน สมัยก่อนพี่แนทไม่ใช่สภาพนี้นะจ๊ะ สมัยก่อน
สภาพ
เคยพังมาก่อนเหรอ
นาง
เคยพังมาก่อน
เคยพังเคยแบบ
ไม่เชื่อ
พังพินาศ
พินาศอย่างงี้
เออ
พังพาย
ทำไมเคยมีอะไรทำไมถึงทำให้ตัวเองพังได้ถึงขนาดนั้น
เออเออเออ
มาจากการกิน มาจากการกิน วันนี้นะจะมาเผยเคล็ดลับที่ไม่ลับ
อ่
ครับ
หุ่นเสียของคุณกิฟซี่แล้วก็จะมีเคล็ดลับการมัดใจคุณแฟนมาบอกด้วย
า ครับ
เพราะว่าแนทเป็นคนหนึ่งว่า
อ๋อฮะ
อันนี้คือใครฮะ
เคยอ้วน
นี่แนทหรอนี่พี่แนทพี่แนทหรอ
นี่พี่เองค่ะถูกต้องค่ะ
อ๋อ
เคยเป็นผู้หญิงไซส์ XL มาก่อนนะคะ ดูจากหน้าดูจาก
โ
อ๋อหน้า
แขน
ห
ถ้าเกิดว่าเห็นด้านข้างนี่เหนียงมาเต็มนะคะ
บวม อืม
พี่เป็นคนที่อ้วนมาจากการกินเป็นคนกินเก่งมาก
ครับ
กินตลอดทั้งวันกินจุบกินจิบและยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยเป็นคนที่มีพฤติกรรมคือชอบกินมาก
ครับ
มีความสุข
อ๋อ
บุฟเฟ่ที่ไหนที่เขาว่าดี ฉันจัด
ไป
ขนมหวานฉันจัด และที่สำคัญเนี่ยเป็นแม่ค้าเองด้วย
อืม อ่
ครับ
เป็นแม่ค้าเปิดร้านขนม
า แล้วตอนนั้นรู้ตัวเองว่าอ้วนไหมฮะ
ตอนนั้นเหรอคะก็ไม่รู้ตัวเองอะค่ะ
เนี่ยมันคือโรคที่น่ากลัวเนาะ
คือตอนนั้นเนี่ยเราก็มีการแบบถามเพื่อนถามอะไรอย่างงี้บ้างถามแต่เขาบอกว่าอุ้ยเนี่ยแบบเนี้ยกำลังน่ารักอ้วน
ครับ น่ารัก
แฟนก็ไม่กล้าบอกหรอก
จำมามันดี
เออ
แต่เอาจริง ๆนะคะ ถ้าแฟนบอกไม่อ้วนคุณผู้ชมคิดไว้เลยค่ะว่าเขากำลังโกหกเพราะเขาไม่อยากจะมีปัญหากับเราไงเพราะถ้าเขา
ครับ
เออ
บอกอ้วนปั๊บเป็นไงคะไม่จริงทำไมเธอถึงยังไง
ก็ตีกัน
อ่ะมีปัญหาแน่นอน
งั้นอย่างงี้มีปัญหาแน่นอนเขาก็ไม่บอก แต่สาเหตุที่ทำให้แนทนะคะ
ครับ
จะต้องมาลดความอ้วนอย่างจริงจัง
ครับ
ก็มาจากแฟนเนี่ยแหละ
อืม
แฟนก็เริ่มแบบซีเรียสละจริงจังละเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องความสวยอย่างเดียว
เออ ไม่ส่ง
อืมอืม
มันมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
การบ้านเหรอครับคุณครู อ๋อ
ครับ
เขาเดินคานเข่าเข้ามาเลยเดินมาบอกแนท เขามีเรื่องอยากจะบอก
ครับ
ว่า
เขารู้สึกว่าตัวเองอะอ้วนขึ้นมากแล้วอะ
เออเออ
คือมันเริ่มไม่ได้แล้วอะเพราะอะไร
อืม
เดี๋ยวนี้นะแนทต้องไปใส่เสื้อผ้าคนอ้วน
เออเออ
คือจาก SM แล้วไปแตะอ้วนเลยนะ XL เลย
X
เออ
เคย
XL
เออ
XL เหรอ
ไปเลย XL มาแล้วค่ะ
โอ้
ครับ
คุณผู้ชมค่ะแนทเข้าใจเลยคนที่ใส่เสื้อผ้า
โห
XL เป็นยังไง
เออ
แล้ว
ครับ
เออ
เขาก็บอกอีกว่าแนทรู้ไหมว่าสุขภาพแนทก็เริ่มไม่ดี
ครับ
ทุกวันนี้แนทเริ่มนอนกรนนอนกรนคือเราต้องแยกกันนอนเลยนะ
อ๋อ
เออเออ
นอนด้วยกันไม่ได้ ไปไหนมาไหนก็แบบเหนื่อยง่าย
ครับ
หอบง่าย หายใจแรง ปวดเอว ปวดเข่าเขาก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่อยากไปไหนกับเรา
ครับ
เราก็คิดแล้วว่า จริงด้วยอ่ะทำไมช่วงนี้เขาถึงไม่ค่อยอยากไปไหนมาไหนกับเราหรือเขาไปแล้วอ่ะเขาก็ไม่มาเดินจับมือกับเรานะ
เออ ครับ
ไม่มาโอบกอดเราไม่มาแสดงความเป็นเจ้าของ
เริ่มอายแล้วไง
เริ่มคิดหรอ
เออ
อายใช่ปะ
ก็ต้องอายสิ
โอ้นั่นไงไม่เคยรู้มาก่อนไงกินอย่างเดียวไง
ง่ายไง
แต่ผู้ชายคงไม่กล้าพูดเวลาถ้าผู้
ตอนนั้นแหละ
ใช่
หญิงอ้วนก็จะไม่กล้าบอกแต่เขาต้องเริ่มอาย
จริงใช่แต่ตอนที่เขาพูดเนี่ยคงเป็นวันที่เขาคือไม่ไหวแล้วล่ะเขาคงสุดๆแล้วล่ะเราก็
เออ ไม่ไหวแล้ว
ครับ
ต้องกราบขอบคุณเขาเหมือนกันเขาก็เริ่มมาบอกว่าแนทเนี่ยนะมันเป็นอย่างนี้ละเราก็ต้องตัดสินใจแล้วว่าเราต้องลดความอ้วน
อืมอืม
เออ
อย่างจริงจังเพราะงั้นเนี่ยพี่ก็เลยแบบว่าไปหาวิธีง่ายแหละแล้วก็ไปหาอาหารเสริมตามท้องตลาดที่เขากินกันนะ
อืม ครับ
ครับ
มีอะไรดีเราก็กินแต่พอเรากินเชื่อป่ะ มันมาพร้อมกับมันลดไหมมันลด แต่มันมาพร้อมกับความเหี่ยว
ครับ
ความห้อย
เออ
ความคล้อย เพราะมันลดเนี่ยมันเอาหน้าเราไปด้วยนะ หน้าเราเหี่ยว
เออ
เออเออ
มาก
เออเออเออ
แล้วหน้าอกที่เคยเต่งตึงปึงปัง
เออ เออเออ
มันคล้อยลงไปก้นนี่คือแบบห้อยไปเลยอะ่ะ แล้วที่สำคัญ
เออเออ
อืม
นะคะ มันเบลอ มันเบลอจริง ๆ ต้องทำขนมส่งวันนี้จะต้องไปส่งสตรอเบอรี่
ครับ
40 ปอนด์ทำอะไรไปส่งมะพร้าว
เออเออ
โดนด่าสิคะคุณ
ว้าย เสียด้วย
มันโดนมันเป็นกฎประสาทใช่ไหม
มันเหมือนกับคนเป็นมันเหมือนคนป่วยอะ
เออ
เออเออ
สมองเรา delay เหมือนสมองเรามันไม่สั่งการ
เราใช้ชีวิตยังไงฮะตอนนั้น
ตอนนั้นคือไม่นานด้วยนะ จะบอกว่ากินไม่นานเนี่ยผลคือมันออกฤทธิ์เร็วมาก
อ๋อ
ครับ
พอเลิกกินค่ะโยโย่
ครับ โอ้โ
เพราะมัน
อืม
ห
มีสารลดความอ้วน
ครับ
เราก็เลยรู้สึกเฮ้ยมันไม่ได้แล้ว แต่เราก็ยังจะอยากลดความอ้วนอยู่เรายังอยากหุ่นแซบเรายังสวย เราก็เลยไปเจอผลิตภัณฑ์แคลโล เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของคุณกิฟซี่
ครับ
อ๋อ
เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เลยใช่ไหมฮะ
เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่งดูนะคะว่าคุณกิฟซี่เนี่ยแต่ไหนแต่ไรก็ไม่เคยอ้วนอยู่แล้ว นี่คือเคล็ดที่ไม่ลับของเขา แล้วหลังจาก
ครับ
อ๋อ
ที่แนทได้รู้จักนะคะเขาจะเป็นสารสกัดธรรมชาติทั้งหมดเป็น
อืมอืม
ครับ
สารสกัดธรรมชาติทั้งหมดเพราะว่าธรรมชาติเนี่ยเขาจะสามารถดูแลรูปร่างเราได้ มันเป็นการสร้างสมดุลจากภายในสู่ภายนอก
ครับ
ไม่ตกค้างด้วยไง
มีอะไรบ้างใช่มันไม่ตกค้างด้วยแล้วธรรมชาติมันดีกับร่างกายอยู่แล้วมนุษย์อะเกิดขึ้นมา
ใช่ ใช่
พร้อมกับธรรมชาติใครๆก็รู้
ใช่ครับ
ครับ
สารสกัดมีอะไรอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ ผลส้มแขกก็ดีสาหร่ายแคลก็ดีมี L3 L วิตามินซี
อืม ครับ
ครับ
หรือว่าจะมีตัวไคโตซานสิ่งเหล่านี้ 9 ชนิดนำเข้ามาจากประเทศอเมริกา
อ๋
ครับ
นั่นหมายความว่าจะมีประสิทธิภาพที่เหนือกว่าท้องตลาดทั่วไป
อ
และเมื่อเขาผ่านกระบวนการขั้นตอนอย่างถูกต้อง
อ่า
ครับ
ครบถ้วน แล้วสิ่งที่ได้มีอะไรบ้าง ขออนุญาตยืนให้ดูนิดนึง
ครับ โชว์เลย
อ่า
ว่าสิ่งที่ได้คืออะไรบ้าง นี่จากผู้หญิงไซส์ XL ขอ
ก็คือได้แบบนี้
ต้องใส่เสื้อ XL อ่ะ
อนุญาตหลบมาทางด้านนี้
และดูแขนอิด
ดูแขนดูแขน
นี่
ดูแขนด้านนี้
<laughs> แล้วดูแขนอิดแล้วก็ดูแขน
แล้วแขนเล็กกว่าหน้าอิดเยอะ
ดูเอวเขา
อิด
มาก
อิดต้องได้แล้วนะไม่ได้แล้วนะ
ขนาดหน้าอิดอ่ะฉีดโบมันแน่นแล้วนะยังเล็กไม่เท่าแขนเลย
ดูหุ่นก่อนนะ ไม่แล้วจะบอกว่าการฉีดโบเนี่ยหน้าเล็กไหมเล็กแต่เวลายิ้มมันไม่ธรรมชาตินะ
ยังไม่เคยฉีดเลยคุณ ใช
เออมั่นแข็งไง
มันจะยิ้มแบบหน้าแบบแข็งแข็ง
เออหน้าแข็ง
อันนี้คือสิ่งที่แนทได้มาแล้วแนทจะบอกว่าคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะหุ่นแซ่บหุ่นสวย แล้วก็สุขภาพดีได้เพี
เออ
ครับ
ยงแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทรเข้ามาที่เบอร์ 1577 ขอย้ำนะคะ
ครับ
1577 โทรเข้ามาจองสิทธิ์กันได้ ปกติเนี่ย2เซตนี้
ครับ
ราคาเกือบ 4,000 บาทแต่
โอ้โห
เออ
พิเศษให้เฉพาะคุณผู้ชมในรายการนี้
ครับ
จ่ายเพียงแค่ 2,490 บาท และถ้าคุณผู้ชมโทรมาติดเป็น
เออ
30 สายแรกขอ
ยัง
ครับ
30 สายแรกนะ
ไงฮะ
แนทให้กล่องเล็กนี้ไปด้วย
อ๋อ
นี่คือ
เท่ากับ
ได้แบบพกพาอีก
เซตนี้เลยนะ
ครับ
2,490 นี่จะบอกว่าตกวันหนึ่งไม่กี่สิบบาท แต่
เออ
ครับ
หุ่นแซบได้แบบแนทเลยนะ ได้แบบคุณกิฟซี่แล้วสุขภาพดีด้วย
ไม่เราถาม ครับ เคล็ดลับพี่แนทกินยังไงบ้างอะที่พี่แนทกินเลย
เออ
วันละ1ครั้งหลังอาหารตอนเย็นแค่นั้น
ครับ ครับสามกล่องนี้
แค่
อ๋อ
ได้กี่เดือน
นั้น 3กล่องนี้ได้เกือบ3 เดือน
โอ้ตาย
แค่
อ๋อ
คุณ
นั้นเลยแล้วนะจะบอกว่าไม่ใช่พี่คนเดียวนะที่อยู่ในที่พี่ได้มาเจอแล้วแบบรู้สึกแบบมันดีมัน
ครับ
happy ยังมีคนอื่นด้วย
ครับ
ที่เขาจะมาจากหลายสาเหตุนะจากการอ้วน มันไม่ใช่การกินอย่างเดียวอย่างเช่น คุณรัตดาเนี่ยนะจะบอกว่าคุณรัตดาเขาอยากจะแบบกำลังจะเข้าคอร์สเป็นเจ้าสาว อยากจะหุ่นเสียภายในแบบ2
ครับ
สัปดาห์
เออ
ครับ
เจอแคลโลเข้าไปค่ะ
เออ
คุณรัตดาก็หุ่นเสียได้มี before after
ทันใช่ไหม
ครับ
ทานแล้วแฟนนี่มาบอกด้วยนะว่าขอบคุณมากครับที่ทำให้ผมได้ภรรยาใหม่
เออ
อ๋อ
ตรงนี้จะเป็นคุณจอยคุณจอยเนี่ยอ้วนมาจากตั้งแต่เกิดเลยคือฉันอ้วนฉันไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้ฉันจะผอมเลยแคลโลสารสกัดธรรมชาติทำให้วันนี้คุณจอยผอมสุขภาพ
ครับ
เออลงจริงๆอ่ะ
ดีหุ่นเสียได้ขนาดนี้มี
ครับ
เออ
before after ให้ดูด้วยนะคะนี่คือคุณจอยถัดไปคุณโป้เป็นผู้ชายผู้ชายก็เข้าได้ผู้ชาย
ครับ อ่า
ครับ
ก็ทานได้
ทานได้
คุณโป้นี่คืออายุเยอะมาเป็น
โอ้
ครับ
ตัวแทนของคนที่แบบระบบการเผาผลาญมันไม่ดีอ่ะ
ครับ
คุณโป้นะคะดู
เป็นผู้ชนะด้วยเหรอฮะ
นี่อายุเหมือน30 ปีนะแต่จริงๆแล้ว45นะคะ
อ้าวเหรอ
พุงหายไปเลยเขามีโครงการท้าเปลี่ยนชีวิตกับคุณกิฟซี่
เออ
อ๋
นี่แหละ
ครับ
ซึ่งสารสกัดธรรมชาติที่บอกเนี่ยเขาก็จะเป็นกลไกต่างๆที่เข้าไปทำงานให้ระบบร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
อ
อืม
ครับ
มีอะไรบ้างไปยับยั้งพวกไขมันส่วนเกินมีแคลเซียมดูดซึมแคลเซียมได้ดีต้านอนุมูลอิสระเผาผลาญระบบการเผาผลาญจะดีขึ้น
ครับ ครับ
อืม
เพียงแค่ก็คือง่ายๆใครที่เคยเข้าห้องน้ำ5 วันอาทิตย์หนึ่งเข้าทีอะ
เออเออ
รู้ป่ะมันจะอึดอัดแล้วเขาก็จะดูดซึมของเสียกลับมาใช้ในร่างกายของเรา
อ่า อ่าอ่า
อ่าอ่า
ซึ่งแคลโลจะไม่ทำให้คุณเป็นแบบนั้นเพราะสารสกัดธรรมชาติจะทำให้คุณมีระบบเผาผลาญที่ดี
เออ เออเออ
ซึ่งวันนี้ไม่ว่าคุณจะอ้วนจากไหนก็ตามอ้วนจากการกินอ้วนจากการเกิดมาแล้วอ้วนเป็นคุณแม่หลังคลอดแล้วอ้วนก็หุ่นแซ่บได้เพียงแค่โทรเข้ามานะคะที่เบอร์
ครับ ครับ
1577 ย้ำนะคะ 1577 ค่ะโทรเข้ามาจองสิทธิ์กันก่อนได้2เซตนี้นะคะปกติแล้วราคาเกือบ
ครับ
4,000 บาทพิเศษค่ะยังมีเวลานะคะโทรเข้ามาติดในรายการเหลือเพียงแค่
ครับ
2,490 บาทจ่ายแนทแค่ 2,490 และ 30 สายแรกแนทให้กล่องนี้ไปด้วย
อ่า
สินค้านะคะแคลโลไปส่งตรงถึงบ้านคุณก่อนเลยส่งฟรีทั่วประเทศ
อืม
ครับ
แล้วค่อยชำระเงินก็ได้
ครับ
โอ้โห
ครับ
แล้วก็จะบอกว่ามันไม่ได้แซบอย่างเดียวนะหุ่นนะสุขภาพก็ดีเพราะถ้าคุณสุขภาพไม่ดีพอคุณอ้วนคุณจะกลายเป็นว่าคุณจะเป็นโรคอื่นๆ
ครับ
ใช่มันจะเป็นแบบ
ละ
เออ
เป็น
เหมือนรวม
ยังมีโรคอีกเยอะ
เบาหวานความดันเป็นอะไร
โลกใช่
ไขมันอะไรเต็มไปหมด
อย่างนี้ โอ้ยมันเยอะมากเพราะงั้นเนี่ยเราสามารถป้องกันบางคนบอกว่าถ้าตอนนี้เรายังไม่อ้วนแต่อยากจะป้องกันไว้ได้ไหมได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
อืมอืม
อืม
ได้ด้วยเหมือนกันคือทานแค่วันละ1เม็ดนะคะในช่วงเย็นแนททานแค่นั้นเองแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะเห็นผลทุกวันนี้นะใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ครับ อืม
อืม
ครับ
พี่ใช้ชีวิตเหมือนเดิมคือพี่ทานเหมือนเดิมแต่สิ่งที่
แล้วยังกินเยอะเหมือนเดิม
กินเยอะเหมือนเดิม
อ๋อก็คือยังเราไม่ต้อง
อืม
ในแต่ละมื้อ
ลดอาหารอะไร
เช้ากลางวันไม่ลดเช้ากลาง
ครับ
เออ
วันเย็นกินข้าววันละ2
ครับ
จานเหมือนเดิม
อ๋
เออเออ
ยังไปกินอาหารขนมหวานยังทุกอย่างเหมือนเดิมแต่สิ่งที่ได้มาความสุขที่ได้มาคือความสุขของการกินความ
อ
ครับ
สุขสุขภาพและคุณแฟนตอนนี้
ก็คือผู้ชายนั่นเอง
happy เหมือนเดิ
เอ อ
เปลี่ยนใหม่ไหมอ่ะ
ม ไม่เปลี่ยนคนเดิ
ไม่แล้วมีมาใหม่
ยังคน
มอะไรนะ
ไหมอะมีมาใหม่ไหมอะ
เดิม
ไม่มีมาใหม่บ้านเหรอเราพูดออกรายการได้เหรอ
หมายถึงว่าแบบไม่เห็น เห็นหุ่นอย่างนี้ไ
<coughs>
ไม่มีอาจจะมีอาจจะมีมองบ้างเป็นการเช็คเรตติ้งเพราะ
ง เออ
ครับ
งั้นคุณผู้ชมก็เช็คเรตติ้งแบบแนทได้มีความ
อืม
ครับ
สุขแบบแนทได้เพียงแค่โทรเข้ามานะคะที่เบอร์ 1577 ย้ำนะคะ
ครับ
1577 ค่ะตอนนี้ยังโทรมาทันโทรมาเป็น
ครับ
30 สายแรกโทรมาเป็น 30 สายแรกรับไปเลยเซตนี้ในราคานะคะ
ครับ
2,490 บาทตกวันหนึ่งเนี่ยไม่กี่สิบบาทแต่หุ่นแซ่บแบบนี้สุขภาพดีแบบนี้สวยแบบนี้เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
เออ
แล้วที่สำคัญแบบปลอดภัยด้วยคุณกิฟซี่ก็ดีอยู่แล้วนี่เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเราเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ทำให้คุณมั่นใจ
แค่ไม่กี่บาท ครับ
ได้อยู่แล้วนะคะสำหรับแคลโล
ใช่เราเคยเห็นคนกินพวกยาลดความอ้วนตามท้องตลาดอะคุณ
เออ ครับคุณ
มันลดนะแต่มันเป็นลดแบบโอ้โหเหมือนผีเลย
ก็พี่กิน
หัว
เป็นเหมือนซ
ไง
ภาพหน้าโทรมอะไรอย่างงี้
ากเหมือนแบบเออแล้วมันมากลิ่นตัวกลิ่นปากมา
ก็พี่กินแล้วแบบเกือบตายอ่ะแล้วจะบอกว่ากินแป๊บเดียวพอกินแป๊บเดียวปุ๊บโยโย่ด้วยนะไม่มีในเรื่องของอย.ความปลอดภัยอะไรก็ไม่มีใครรับประกันถ้าตายไปก็ไม่มีใครรับประกัน
เออ แล้วเป็นแบบอยู่ดีๆก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แบบว่ามันน่ากลัวมันเป็นเหมือนคนเพ้ออะว่าเราไม่เอาแบบนั้นเราไม่เอาแบบนั้น
เออ ใช่เคยเจออย่างนี้
ครับ
เรามาแซบเรามาสวยเรามาสุขภาพดีกันดีกว่า
ใช่เพราะมันไม่มีของเรื่องของสารเคมีเนาะเป็นเรื่อง
ใช่ค่ะ
ครับ
ของแบบธรรมชาติล้วนๆเลยทีเดียว
ทั้งหมดเลย
อ่าก็เรียกได้เลยว่าสำหรับใครที่อยากจะผอมแต่ผอมแบบว่าไม่ได้ทางผิดๆนะเพราะหลายๆคนไปพึ่งสิ่งที่มันไม่โอเค
เอ อนะฮะอ่ะ ครับ ใช่ แล้วก็โยโย่แล้วก็แบบ
เออแต่ว่าแล้วก็ยังมีอย่างหนึ่งสำหรับคนที่แบบไม่มีเวลาออกกำลังกายจริงๆเพราะเดี๋ยวนี้คนแบบโอ้โห
กลายเป็นหนักกว่าเดิม ใช่
เราทำงานทุกวันน่ะ
ไปออกกำลัง เหนื่อยไหมล่ะออกกำลัง
ใช่
ผัดวันประกันพรุ่งเหนื่อยไม่เอาไม่ไป
กาย ประมาณเดือนหนึ่งลดโลหนึ่งอย่างเงี้ยก็
อ่ะอย่างนี้จะเอาไหมล่ะคะออกกำลังกายก็ไม่ต้องออกกินได้เหมือนเดิม
โทรมาที่ไหนนะคุณ
โทรเข้ามาที่เบอร์1577ค่ะย้ำนะคะ1577ค่ะรีบโทรเข้ามาตอนนี้เลยค่ะรับเซตนี้ไปเลยนะคะจ่ายเพียงแค่ 2,490 บาทจากปกติเกือบ 4,000 นะเซตนี้ให้ไปเลยค่ะในราคา
ครับ
2,490 บาทโทรมาจองสิทธิ์กันก่อนได้
ครับของดีๆแบบนี้นะฮะอย่าปล่อยให้พลาดจริงๆครับ1577นะครับสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนต้องลาไปก่อนนะครับดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ